สวัสดีครับผมออฟนะครับผมวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาชมสินค้าใหม่นะครับผมรายการโปรโมชั่นแล้วก็สินค้าราคาพิเศษนะครับผมประจำเดือนสิงหาคม 2023 นะครับผมจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามมาชมหน้าร้านกันเลยนะครับผมซึ่งมุมนี้นะครับก็ยังเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับผมเพราะว่าเป็นแบรนด์ของ Apple เองนะครับผมซึ่งร้าน AOB เราเนี่ยมีสินค้ามากมายหลายแบบนะครับผมที่ลดราคาตอนนี้ก็จะมีเกือบทุกรายการนะครับผมอย่างเช่น Apple TV 4K นะครับผมเจนล่าสุดนะครับผมเป็นราคาพิเศษนะครับผมราคาขายถูกกว่าศูนย์นะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะที่หา MacBook นะครับผมไม่ว่าจะเป็น MacBook Air หรือว่า MacBook Pro นะครับผมรับประกันศูนย์1ปีทางร้านก็มีจำหน่ายนะครับ Apple Watch นะเช่นเคยนะครับผม Apple Watch SE 2 Apple Watch Series 8 หรือว่า Apple Watch Ultra นะครับผมราคาพิเศษแน่นอนนะรวมถึงหูฟังนะครับ AirPods 2 AirPods 3 หรือว่า AirPods Pro 2 นะครับสินค้ารับประกันศูนย์1ปีนะผมแต่ถ้าท่านไหนนะมองหาเกมคอนโซลนะครับผมเครื่องเล่นเกมที่ภาพสวยๆเป็นตัวที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็ต้องเป็นนี่ครับ Sony PlayStation 5 นะครับผมเราขายราคาที่ต่ำกว่าศูนย์นะครับผมวันนี้ราคาคุ้มมากๆเลยครับรับประกันศูนย์1ปีนะครับผมส่วนสินค้า number one ของ AOB ครับผมก็คือ Apple iPhone นะ iPhone ทุกรุ่นหาซื้อได้ที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่านะผมเริ่มแต่ iPhone 11 iPhone 12 iPhone 13 iPhone 14 นะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะผมประมาณปลายเดือนกันยายนสำหรับ iPhone 15 ก็ขอฝากร้าน AOB Mobile ของเราด้วยนะครับผมซึ่งสินค้าเนี่ยรับประกันศูนย์1ปีนะครับผมลูกค้าหารุ่นไหนสีไหนสอบถามแอดมินได้เลยนะครับผมและสำหรับท่านไหนที่มองหาแท็บเล็ตของ Apple นะนั่นก็คือ iPad นะครับเริ่มจากถูกสุดนะ iPad Gen 9 นะก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับผมราคาเริ่มต้นที่ 9,000 กว่าบาทนะครับผมไปจนถึง Gen 10 นะ iPad Air 4 iPad Air 5 ไปจนถึง iPad รุ่น Pro นะครับผม iPad Pro M2 นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นท็อปล่าสุดของ Apple ก็มีจำหน่ายเช่นกันนะครับแต่ถ้าท่านไหนอยากลองมองหาเป็นของขวัญให้สำหรับเพื่อนหรือว่าให้สำหรับมิตรสหายนะผมนี่ก็เรามี Apple HomePod นะครับผมเป็นลำโพงอัจฉริยะของ Apple นะสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับ iPhone ของเราได้นะเปิดเพลงนะ control ผ่านทาง iPhone ของเราได้นะผมเสียงดีมากๆนะตัวนี้ตัวใหญ่นะผมเป็น gen ล่าสุดนะครับผมสำหรับ Apple HomePod นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวพามาดูตู้นี้นะครับตัวนี้ก็จะมีสินค้าของ Marshall นะครับผมแบรนด์ Marshall เป็นแบรนด์ลำโพงชื่อดังนะครับเขาจะมีสินค้าจำหน่ายตั้งแต่ลำโพงบลูทูธนะผมรวมถึงหูฟังนะครับผมหูฟังไร้สายนะครับผมรุ่นต่างๆเนี่ยเราก็มีจำหน่ายนะครับผมลูกค้าสนใจหูฟังหรือว่าลำโพง Marshall รุ่นไหนก็สามารถสอบถามแอดมินเข้ามาได้นะครับผมสินค้าช่วงนี้ก็เป็นราคาที่ถูกมากๆนะครับผมเป็นราคาพิเศษนะครับผมและสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหาสมาร์ทวอทช์นะครับผมที่ชอบสมาร์ทวอทช์ที่หน้าปัดกลมๆก็แนะนำนะครับผม Galaxy Watch 5 นะครับผมตอนนี้เป็นราคาพิเศษมากๆนะผมเพราะว่าตอนนี้เขามี Galaxy Watch 6 ออกมาแล้วนะครับผมท่านไหนที่กำลังมองหาสมาร์ทวอทช์นะครับผมเอาไปใช้งานนะวัดค่าสุขภาพร่างกายไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็นี่เลย Galaxy Watch 5 นะผมยังเป็นรุ่นที่น่าใช้อยู่นะครับผมต่อมานะครับตรงหัวมุมไฮไลท์ของร้านเรานะผมนั่นก็คือ Galaxy Z Flip 5 แล้วก็ Z Fold 5 นะครับผมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Samsung นะ ซึ่งจุดเด่นของ Z Fold 5 อย่างที่รู้ๆกันนะผมก็คือตัวเครื่องที่บางลงกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็รอยพับตรงกลางเนี่ยค่อนข้างหายไปจากรุ่นเดิมพอสมควรนะผมแทบมองไม่เห็นรอยพับตรงกลางนะครับส่วน Z Flip 5 ก็จุดเด่นจอนอกนะครับผมจอนอกจะแสดงผลเต็มหน้าจอด้านนอกกว่ารุ่น Flip 4 นะก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะครับผมท่านไหนมองหา Fold 4 ก็ยังมีนะฮะ Fold 4 Flip 4 ช่วงนี้ก็เป็นราคาพิเศษนะครับผมแต่ถ้าท่านไหนแบบชอบรุ่นท็อปรุ่น high-end เนี่ยก็แนะนำเลยนะครับตอนนี้เรามีทั้ง Z Flip 5 ทุกขนาด Z Fold 5 ทุกขนาดครับผมขายถูกกว่าราคาศูนย์พอสมควรเลยนะตัวนี้รับประกันศูนย์นะครับผมยังไงสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะผมแต่ก็อยากแนะนำจริงๆสำหรับใครที่มองหาของขวัญ gadget นะครับผมนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่อย่างตัวนี้เลยนี่ครับของผมเนี่ยใส่คู่กับ Apple Watch Series 7 นะครับผมขนาดหน้าปัด 45 มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งลูกค้าสามารถใส่ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น Apple Watch Series 8 Series 7 Series 6 Series 5 Series 4 ก็ใส่ได้นะผมใส่สำหรับหน้าปัดขนาด 44 มิลลิเมตรแล้วก็ 45 มิลลิเมตรนะครับผมรวมถึง Apple Watch SE 2 นะครับผมถ้าอยู่ในไซส์ที่ผมพูดมาเนี่ยสามารถใส่ได้นะผมตอนนี้มี 3 สีนะครับผมมีสีทองสี silver แล้วก็สี rose gold นะผมราคา 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมเปลี่ยนจาก Apple Watch แบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้ไปเป็นนาฬิกาสุดหรูนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่มองหา gadget ดีๆนะผมจะซื้อใส่เองหรือว่าซื้อไปฝากคนอื่นอันนี้ก็แนะนำนะครับผมสำหรับเคส Apple Watch หรูๆอันนี้นะครับผมหรือว่าท่านไหนมองหา Action Camera ราคาพิเศษนะตอนนี้ผมได้ GoPro Hero 9 นะผมเป็นชุดใหญ่นะผมแบต2ก้อนราคาถูกมากๆนะผมสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ให้รับประกันศูนย์1ปีนะผมราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 8,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะผมรับรองว่าคุ้มมากๆนะครับประกันศูนย์1ปีด้วยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหาเคสมือถือนะผมจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะยังไงลองสอบถามร้าน AOB Mobile ของเรากันเข้ามาได้นะครับผมใครที่มองหา power bank ของเราก็ยังมี power bank ของ Orsen by Loop นะครับผมจำหน่ายอยู่เช่นเดียวกันนะผมเป็น power bank คุณภาพนะผมที่มีความปลอดภัยสูงนะผมไม่ระเบิดอย่างแน่นอนนะอันนี้รับประกันด้วยนะต่อมานะครับผมจะพามาดูเครื่องมือ2ของ AOB นะครับผมทุกตัวเนี่ยผ่านการทดสอบนะผมดูทั้งสภาพภายนอกนะผมแล้วก็ test ฟังก์ชันครบทุกฟังก์ชันนะผมทุกเครื่องผ่านการทดสอบโดยละเอียดนะครับผมฉะนั้นเพื่อนๆที่ซื้อไปเนี่ยรับรองมั่นใจได้เลยว่าเครื่องจะได้มาตรฐานแน่นอนใช้งานได้ทุกฟังก์ชันโดยไม่มีปัญหานะผมซึ่งทางร้านเรานะผมมีรับประกันตัวเครื่องให้7วันด้วยนะครับถ้าตัวเครื่องมีปัญหาเนี่ยสามารถเอามาเปลี่ยนที่ร้านได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับมีหลายรุ่นมากๆนะครับผม ไม่เฉพาะมือถือนะ ก็ยังมีพวก iPad แท็บเล็ตต่างๆนะผมนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เนี่ยหลายๆแบรนด์เราก็มีนะผมถ้าเป็นสินค้ามือ2เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ Apple แล้วก็ Samsung นะผมโดยเฉพาะ iPhone เนี่ยมีเยอะมากๆนะผมแล้วก็มือถือ Samsung รุ่นต่างๆนะผมที่เราเคยขายออกไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ลูกค้าเอามา turn เปลี่ยนรุ่นใหม่ก็มา turn ที่เรานะผมเราก็รับซื้อรับ turn นะผมหรือว่าลูกค้าท่านไหนต้องการจะขายมือถือนะผมไม่ว่าจะเป็นมือถือเก่าหรือมือถือใหม่ หรือว่ามือถือที่ไม่ได้ใช้แล้วนะผมได้รับรางวัลมานะครับผมหรือว่าจับฉลากได้ก็สอบถามนะครับผมราคาเข้ามาได้นะผมทางร้านเรารับซื้อนะผมไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับผมขอให้เป็นเครื่องที่ได้มาถูกต้องนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่มีการซื้อขายเนี่ยเราจะขอหลักฐานสำเนาบัตรประชาชนจากลูกค้าด้วยนะครับผมเพื่อเป็นความปลอดภัยทั้งคนซื้อคนขายนะผมฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่ซื้อเครื่องจากเรามั่นใจได้เลยว่าเครื่องของเราเนี่ยซื้อมาโดยถูกต้องไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับเครื่องมือสองคุณภาพจาก AOBmobile ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะที่ผมพามาชมรายการสินค้าอัปเดตนะครับผมประจำเดือนสิงหาคม 2023 นะผม ไฮไลท์น่ะนั่นก็คือ Galaxy Z Flip 5 แล้วก็ Z Fold 5 นะผมรวมถึง Galaxy Tab S9 นะผมและก็นาฬิกานะครับ Galaxy Watch 6 Series นะผมลูกค้าสนใจมือถือรุ่นอะไรนะครับผมสินค้าราคาพิเศษรุ่นไหนก็สามารถสอบถามผมทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมสินค้ามีรับประกันศูนย์นะครับผมแล้วก็สินค้ามือสองก็มีรับประกันร้าน 7 วันนะผมถ้ามีปัญหาเนี่ยเรายินดีดูแลรับผิดชอบให้เลยนะครับผมไงฝากด้วยนะครับผมคิดถึงมือถือคิดถึง AOBmobile ชั้น 4 MBK Center Zone A นะครับผมฝากด้วยครับสวัสดีครับ